ดามันกันบ้างนะครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับตรวจเยี่ยมและมอบสิ่งของบำรุงขวัญแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานช่วงสงกรานต์ณจุดตรวจเมืองใหม่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าจากการลงพื้นที่เยี่ยมวันนี้นะครับพบว่าสถิติการเกิดอุบัติเหตุจากการใช้ยานพาหนะช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ของพื้นที่จังหวัดภูเก็ตถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่สูงกว่าในรอบสาม สามปีที่ผ่านมานะครับโดยได้กล่าวชมเชยและขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหน้าที่ทุกคนทุกหน่วยรวมถึงภาคีเครือข่ายทั้งอปพรเจ้าหน้าที่สาธารณสุขชรบรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ได้บูรณาการทำงานร่วมกันโดยวันนี้เป็นช่วงเวลาที่ประชาชนจะทยอยเดินทางกลับจึงเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องที่เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะครับเชื่อมั่นว่าประชาชนมีความอุ่นใจและเชื่อมั่นในมาตรการต่างๆตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้กำกับดูแลครับ
โดยหลังจากนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานจะเข้าร่วมประชุมเรื่องมาตรการลดอาชญากรรมและสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อวางมาตรการรองรับนักท่องเที่ยวที่จะหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตร่วมกับหน่วยงานรับผิดชอบในพื้นที่ค่ะ
การกวดขันวินัยจราจรนะครับในทุกพื้นที่โดยเฉพาะเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวก็สำคัญนะเพราะหนึ่งเป็นหนึ่งในภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวของประเทศไทยเราด้วยนะครับที่ทำให้นักท่องเที่ยวได้
ค่ะ
ตำรวจภูธรจังหวัดในเรื่องของมาตรการต่างๆนะครับที่หลังจากนี้นะครับก็คือมาตรการการลดอาชญากรรมนะครับแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะฮะเพราะว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับมีการฉีดวัคซีนความรุนแรงโรคน้อยลงเพราะฉะนั้นในส่วนตำรวจเองก็ต้องวางมาตรการความพร้อมนะครับนะแล้วปรับปรุงมาตรการต่างๆเพื่อจะให้รองรับกับนักท่องเที่ยวที่จะ
เห็นได้เรื่องของความปลอดภัยนะครับ
หลั่งไหลกันเดินทางเข้ามาในพื้นที่ภูเก็ตนะครับภูเก็ตเนี่ยยิ่งตำรวจเข้มแข็งเท่าไหร่นะครับความปลอดภัยมีมากเท่าไหร่ความเชื่อมั่นสูงขึ้นเท่าไหร่เนี่ยนักท่องเที่ยวยิ่งแห่กันมากมาเท่านั้นนะครับนะเพราะนั้นสิ่งสำคัญก็คือวันนี้เนี่ยเราต้องวางมาตรการให้มีความพร้อมเพื่อจะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะทำให้เศรษฐกิจของภูเก็ตเนี่ยกลับฟื้นมาเหมือนเดิมนะครับ